กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์สินแสผู้ครอบครูตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหมก็กราบสวัสดีคุณป้า คุณป้าชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะฮะ
ณัฐนีมีสมมน
อ่าคุณป้านัทนีก็เมื่อกี้คุณป้าก็ เอาครอบครัวมาให้ผมดูหมอให้แล้ว
ดูค่ะ ค่ะ
อันนี้ผมจะขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานเกี่ยวกับการทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรเพราะวันนี้ผู้ใหญ่ที่ฟีนิกซ์อะฮะห้างฟีนิกซ์อะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็
ค่ะ
มอบหมายผมและคณะหมอดูหลาย ๆ ท่านมาทำพิธีให้พ่อแม่พี่น้องฟรี
ค่ะ
นะเดี๋ยวก็จะช่วยคุณป้านะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องร่างกายนะฮะขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
แตะดูหน่อยนะ ต้องระมัดระวังการ เป็นที่หลังกับลูกตา
ค่ะ
สองจุด
ค่ะ
อย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไร
ค่ะ
หลังหลังปวดมั้งยัง
ยังไม่ปวด
ลูกตาเป็นมั้งยัง
ลูกตาไปลอกต้อเรียบร้อยแล้วค่ะใช่
อ๋อเราต่อแล้วใช่ไหมโอเค
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ
อืม
เพิ่มพลังให้คุณป้าด้วยพลังจิตโอเคไหมป้าหลับตานะ
ค่ะ ค่ะ
เอาก่อนทำอ่ะก่อนทำอ่ะคุณป้าลองดูดิว่าดูโล่งไหมก่อนทำอ่ะก่อนทำอ่ะดูได้แค่ไหนอันนี้จำไว้เลยนะ เอาหลังทำนะผมจะทำพิธีแล้ว
ค่ะ
อ้าวคุณป้าดูโล่งไหม
ค่ะก็ดูชัดขึ้นค่ะ
ดูชัดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
จากศูนย์ถึงร้อยอ่ะเราสังเกตที่ตานะฮะ
ค่ะ
มันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
สักแปดสิบค่ะ
อืมโอเคพอแล้วที่เหลือคุณ
ค่ะ
คุณป้าก็ไปใส่บาตร
ค่ะ
ปล่อยปลาบ้าง
ค่ะ
นะฮะ happy นะฮะคุณป้าช่วยฝากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาฟีนิกซ์หน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะกราบอ่า
กิจกรรมฟรีเลย
ค่ะกราบขอบพระคุณของท่านเจ้าของห้างฟีนิกซ์นะคะที่ท่านได้กรุณาให้ คุณหมอมาช่วย พวกเราในการดูแล้วก็ไม่คิดเงินเลยค่ะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะมาใช้บริการได้ที่ศูนย์ฟีนิกซ์นี่ค่ะชั้นสี่นะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะ